สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นรูปดอกกุหลาบนะคะ ลายเบสิกนะคะ ดอกเล็กๆน่ารักนะคะ แบบนี้เลย ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบ มีเหรียญนะคะ ริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ ตัวนี้จะเป็นริบบิ้นตาระฆังเบอร์2นะคะ แบบนี้เลย ตัดปลายแหลมทั้งสองด้านแบบนี้นะคะ ความยาวของริบบิ้นจะอยู่ที่ 30 เซนติเมตรนะคะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆพับริบบิ้นลงมาตรงนี้ค่ะ แบบนี้เลย 10 เซนติเมตรนะคะ พับลงมา 10 เซนติเมตร รีดรอยพับตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราจะมาขึ้นฐานกันเลย เราจะเอาริบบิ้นนะคะ ด้านสั้นไว้ด้านบน เอาริบบิ้นด้านยาวไว้ด้านล่างนะคะ ริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ เส้นที่2คล้อง เส้นที่1นะคะ เส้นที่3คล้อง เส้นที่2เส้นที่4นำริบบิ้นสอดเข้าห่วง เข้าไปในห่วงตรงนี้แล้วล้วงเอาริบบิ้น เส้นที่3เข้ามาในห่วงแบบนี้แล้วก็ ดึงให้กระชับค่ะ เราจะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆนำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้นะคะ แล้วก็พับริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ ทั้ง4เส้นค่ะ เส้นสั้นด้านล่างนะคะ พับขึ้นมาด้านบน เส้นสั้นด้านซ้ายมือนะคะ พับลงมาค่ะ เส้นสั้นด้านบนนะคะ พับลงมาด้านล่างนะคะ แบบนี้ เส้นสั้นด้านขวามือนำปลายริบบิ้นสอดเข้าไปในช่องตรงนี้ค่ะ เพื่อล็อกริบบิ้นนะคะ แล้วก็ ดึงให้กระชับนะคะ รีดรอยพับนะคะ ให้เป็นรอยนะคะ ตรงนี้ รีดมุมให้เป็นรอยนะคะ ตรงนี้กันริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้เลย จากนั้นให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาเราจะได้แบบนี้นะคะ เราจะสอดเก็บริบบิ้นเส้นสั้นทั้ง4เส้นค่ะ สอดนะคะ เข้าไปในช่องตรงนี้เลย ริบบิ้นจะโผล่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ สอดให้ครบทั้ง4เส้นนะคะ เส้นสั้นด้านซ้ายมือก็สอดอย่างนี้นะคะ เส้นสั้นด้านบนก็สอดลงมาด้านล่างค่ะ เส้นสั้นด้านขวามือสอดนะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะรีดให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นพลิกกลับด้านมาค่ะพลิกกลับด้านมาเราจะมาทำมุมนะคะทำมุมทั้ง4มุมตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเริ่มทำเส้นนี้ค่ะจับแบบนี้นะคะ โค้งริบบิ้นนะคะแบบนี้เลย จากนั้นนำปลายริบบิ้นสอดเข้าไปในช่องตรงนี้นะคะ ริบบิ้นโผล่ตรงนี้แล้วก็ ดึงนะคะดึงรวมไว้นะคะแบบนี้ค่ะ เส้นที่2นะคะเส้นนี้แล้วก็โค้งริบบิ้นนะคะแบบนี้ สอดนะคะตรงนี้เลย ดึงค่ะเส้นที่3นะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ โค้งริบบิ้นนะคะแบบนี้ สอดตรงนี้นะคะ เส้นที่4นะคะเส้นนี้แล้วก็ โค้งริบบิ้นค่ะ สอดนะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะแบบนี้เลย แบบนี้นะคะดึงทั้ง4เส้นเลยค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ แล้วก็จัดให้เท่าๆกันนะคะเราจะได้มุมแบบนี้นะคะ ทั้ง4มุมนะคะ จากนั้นนะคะเราจะมาทำกลีบนะคะ ทำกลีบดอกตรงนี้นะคะแล้วก็จะทำแบบง่ายๆนะคะ แล้วก็ จะจับริบบิ้นนะคะขึ้นมาซ้อนกันค่ะ4เส้นนะคะ เส้นไหนก่อนก็ได้นะคะริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ เส้นที่2ทับนะคะเส้นที่1นะคะ แบบนี้เส้นที่3นะคะทับเส้นที่2ค่ะ เส้นที่4นะคะทับเส้นที่3นะคะเราจะได้ริบบิ้นนะคะทับกันแบบนี้นะคะ4เส้นจากนั้นนะคะเราจะเอาริบบิ้นเส้นด้านบนเส้นนี้ค่ะ รวบเอาริบบิ้น3เส้นตรงนี้นะคะจับให้เพื่อนๆจับให้ถนัดมือนะคะแบบนี้ รวบมาอ้อมมาด้านหลังตรงนี้นะคะ อ้อมมาแบบนี้นะคะ รวบเอา3เส้นนะคะ แบบนี้ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆดึงให้ กระชับแบบนี้นะคะแบบนี้เลยพับปลายริบบิ้นนะคะ1ครั้งแบบนี้ค่ะ สอดตรงฐานของตัวเขาเองนะคะตรงนี้เลย ตรงเส้นของเขาเองนะคะตรงนี้ ตรงนี้นะคะตรงมุมตรงนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆสอดยากนะคะให้เพื่อนๆใช้แหนบนะคะช่วยดันนะคะ ตรงนี้ค่ะ สอดตรงฐานของตัวเขาเองนะคะ ตรงเส้นของเขานะคะ ตรงนี้ เราก็จะดึงนะคะ ดึงกลีบนะคะ ดึงให้ตึงๆนะคะ ตรงนี้นะคะ ระวังกลีบตรงนี้จะหักด้วยนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดทีหลังได้นะคะ เราจะดึงไว้ประมาณนี้ก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ เส้นที่2เส้นนี้นะคะ เราก็รวบเอาริบบิ้น2เส้นนี้นะคะ แบบนี้เลย รวบมาด้านหลังแบบนี้ เราก็ จะพับริบบิ้น1ครั้งนะคะ แบบนี้ค่ะ สอดถัดจากเส้นที่1เลยนะคะ เมื่อกี้เส้นที่1เราสอดตรงนี้นะคะ สอดตรงมุมที่2ตรงนี้เลย สอดเข้าไปตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย ตรงมุมนี้นะคะ ริบบิ้นเขาก็จะมาโผล่ตรงนี้ค่ะ เราก็ดึงกลีบนะคะ ให้เขาตั้งขึ้นนะคะ ตรงนี้ค่ะ ใช้นิ้วชี้แล้วดันตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ดันมุมตรงนี้นะคะ แบบนี้เลย เส้นที่1แล้วก็ จัดใหม่นะคะ แล้วก็ดันนะคะ ดันให้กลีบเขาตั้งขึ้นแบบนี้นะคะ เส้นที่3ตรงนี้นะคะ แล้วก็รวบเอาริบบิ้นเส้นที่1นะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ รวบมาตรงนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ พับริบบิ้น1ครั้งค่ะ สอดถัดจากเส้นที่2นะคะ ตรงนี้เลย มุมนี้นะคะ แล้วก็สอดนะคะ เราก็ใช้นิ้วชี้เราดันกลีบตรงนี้ให้ตั้งขึ้นนะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ ค่อยๆดันนะคะ แบบนี้เลย ใช้นิ้วชี้เราดันตรงนี้แล้วก็ ดึงนะคะ เส้นที่4ตรงนี้นะคะ แล้วก็พับลงมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็พับริบบิ้น1ครั้งนะคะ แบบนี้ สอดถัดจากเส้นที่3นะคะ มุมตรงนี้นะคะ ริบบิ้นโผล่ตรงนี้ แล้วก็ดึงค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ใช้นิ้วชี้ดันตรงนี้แล้วก็ดึงตรงนี้นะคะ เราจะทำกลีบตรงนี้ให้เขาตั้งๆนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ ถ้าเป็นริบบิ้นเนื้อบางแล้วก็ เนื้ออ่อนนะคะ ก็จะทำง่ายนะคะ กลีบก็จะไม่หักนะคะ แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จะได้กุหลาบแย้มดอกเล็กๆน่ารักนะคะ แบบนี้เลย เพื่อนๆคนไหนนะคะ จะใส่เหรียญที่หลังก็สามารถทำได้นะคะ นำเหรียญมาวางนะคะ แล้วก็สานลายขัดนะคะ เพราะว่าริบบิ้นเราก็จะเหลือไว้นะคะ เพื่อนๆคนไหนจะใส่เหรียญเลยนะคะ ถ้าคนไหนใส่ไปแล้วนะคะ เราก็จะสอดเก็บนะคะ ริบบิ้นตรงนี้นะคะ เส้นยาวค่ะ สอดเส้นยาวทั้ง4เส้นแบบนี้เลย ฐานของเราจะได้แน่นนะคะ แล้วก็สอดให้ครบทั้ง4เส้นนะคะ ถ้าสอดยากเราก็ใช้แหนบนะคะ ช่วยดันนะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ จะตัดริบบิ้นส่วนเกินเลยนะคะ ตัดให้ชิดแบบนี้เลย แบบนี้นะคะ แล้วก็จะได้ดอกไม้แบบง่ายๆนะคะ ดอกเล็กๆน่ารักนะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ